ได้ได้คือความสุข Smaka från Sven.
Ja.
Mm, jag tänker också. Jag tänker vad ska säga till dig. Koka och smaka lite.
Jag ska koka.
Mm.
Ja, men jag måste ta bort skalen.
อืม ได้อันมันฝรั่งมาจากหนองไส้แล้วก็ได้อันนี้มาพร้อมผักซีลาวเฮาสิกินกันมื้อแลงพ่อใหญ่กำลังจัดการปอกแล้วก็สิต้มเนาะส่วนอาหารของเราคืออะไร กุ้งหัวโปก กุ้งหัวโปกอีกุ้งหัวโปกค่ะ รอก่อน รอเวลา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว Gurka från Sven.
Ja.
อันแตงกวาจากบ้านน้อง <laughs> หั่นหน่อยยันเมียยำบ่ได้ อาหารของเราวันนี้ ความสุขท่ามกลางสายฝน อันโปรยปราย มาเลิศมาเลิศเห็ดกะบะย่าน บักแบกกะบะย่าน เตรียมพร้อมแล้ว ซื้อแนวอบแห้งแล้ว เดี๋ยวก็มานะคะ สั่งแล้วเรียบร้อย คิดว่าสิซื้อก็เลย อืมเงามือนี่ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านน้องไส้กูซื้อซะเลยอย่าสิว่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ จัดการซื้อแล้วเรียบร้อยนะสั่งทางออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยดูกัน สวยงามน่ากินไหมล่ะโอ้ยพี่กุ้ง พี่จุ้ง พี่จุ้ง พี่หัวโปก ตอนนี้รอไว้ vi väntar vi väntar för potatis ขนมปังเอาออกแล้วเฮาทาแต่มันฝรั่ง Slut ön i min eh, platt eller chillen.
Nej, jag tror inte. Men du kan ta det.
อ๋อ
Ta, ta det.
นี่
Ja, det ta.
กินเบียร์ทาก่อน ได้เวลากิน Peper måste ha med om skada sig.
Ja, visst, det är väl med det.
Men eh, bara för mig, inte för dig. Jag ska, ska.
Ja, jag want to have to.
Du tar den, jag har den.
Vänta. Mm. Jag skulle, jag var bara den.
Ja, ingen fara.
Och sen.
Smör måste ha här. Jag kan ta sen. Jag skadas själv först.
Potatis från Sven.
Ja.
มันฝรั่งน้อง ชาย
Det är bara sådana.
อืม Inte så lång tid som koka.
Nej. Jag trodde det skulle ta längre tid. Det här var det så stort på slutet.
อืม
Men det gick fort.
มาเด้อ Säga till filma. Komma äta kräftor.
Ja.
กุ้งหัวโปกพ่อใหญ่มันสิเอาหัวมันบีบน้ำเอาน้ำจากหัวมันแม่พ่อใหญ่เอ้ยข่อยเฮ็ดเล็บมาบัดนี้ข่อยต่อเล็บมาเป็นงานยากเด้อบัดนี้
Jag vet inte om jag skulle haft någonting att peta med.
อืม
Ja, ta det försiktigt med det.
พ่อใหญ่เราสงสารเมียสิหาแนวมาให้เมียแกะกุ้งบ่ให้ใส่แขวย่านแขวหลุด
Jävla hårt.
Så.
Va?
Här, lätt. Måste här, gör så där först. Sen de går bra. Här. บีบดากมันก่อนพี่น้องก็จะแกะออกจากเครื่องหนึ่งขยับขยับน่ะดู
Mm.
อันกุ้งหัวโปกมันก็บ่ได้แซ่บดอกแต่มันเป็นเทศกาลที่ต้องกินกินอาหารตามมันนั่นฤดูกาล
Jag ska försöka med lite.
แน่มันยอกโกเล็ตนูอิงนะฟอราซิดสิไปหามาให้ เมียเมียเฮ็ดเป็น
Ja, men.
No jag vet teknik måste bli så underför บ่ได้แซ่บดอกเฮ็ดยากอีกต่างหากแต่มันก็กินตามเทศกาลชีวิตพ่อใหญ่เราใช้ชีวิตแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจครูเฮาเนาะนี่เด้มันก็ออกง่ายอยู่ Det går lätt om jag gjort så det. Så. Skära halva. เออฝงเสนากูเนาะนี่ซื้อมากล่องหนึ่ง <laughs> กินบ่หมดดอกสองเฒ่าทอเล่าอ้อมว่าเอ็นเอ็นพักเครียดแต่โอเค for weทัว
Mm.
สองคนต่อกล่องหนึ่งกำลังพอดี แต่ว่าน้ำมันสิแซ่บอยู่หม่องนี้ล่ะ หม่องน้ำในกุ้งเนี่ย ซื้อมาแล้วเขาก็มาต้มใหม่เด้พ่อใหญ่แล้วก็มาต้มด้วยสูตรของเราแล้วก็แช่ค้างคืนไว้คืนนึงค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้คืนนึงแช่ในน้ำที่เราต้มที่จริงซื้อมาเลยกินได้บ่กินได้แต่มันบ่แซ่บน้ำเกลือกระเด็นเข้าหน้าแสบได้บัดนี้ โอ้ไม่กินแรงหน้าวัดตันพ่อแบก
Mm.
กระเด็นหอคอเนาะสิได้อาบน้ำหลังกินอยู่แต่ว่ามันแสบ เอาแกะให้ก่อนต่อให้ก่อนโลด Försiktigt hårt
Ja.
บอกแต่เมียระวัง โอ้ยส่วนเศรษฐกิจ ทากหลุมปากหอยก่อน มันก็จะสวยงามแบบนี้ล่ะ มันจะกินแบบสวยงามบ่ได้ดอกจัดให้น้องเบิ่งซื่อๆกินอีหลีกับบีบีเอาค่ะ บีเอานะคะ รู้จักคำว่าบีเอาไหม สิประมาณนี้ ในการกินกุ้งบ้านนี้ ใส่สวยๆหน่อย โอ้ยมือก็จะมันสั่น โซ ฟีเย็น ไปพี่น้องเบิ่งก่อน น่ากินไหมอ่ะ ข่อยว่าสิลูกจะพันลูกก่อนข่อยเนาะ
Har smaka potatis?
แน่สกอ ลูกไปล้างมือบ่ มือมันเปื้อน อืม กด
Good.
อืม
Mm.
มันเหนียวดี อืม แคบตัวเดี๋ยวก็ เราบินดูห้อง
Jag ska ha någonting så jag kan peta i det där jävla.
เดี๋ยวไป ข่อยว่างเก็บเจ้าแล้วได้นี่
Ja, jag kan försöka.
น่ากินบ่ ให้ดู ไม่ได้เห็นกล้อง น่ากินไหม น่ากินสิ ตอบเองเออเองก็ได้วะ กินยังซี่ว่าได้ค่ะแค่ค่ะ วิธีกินก็คือนี่แหละจ้ะ โอ้ยหามึงซื้อมาแพงกิโลละร้อยเด้อ พอตะอม นี่ให้ตะเดน ดินดีด
<laughs> Den hade mycket. Jag tänkte på det igår. Skulle jag ha åkt förbi där och hämtat.
ว่าต้องแกะหรอก Lämna, jag kan skada på det. Jag gör det lite. ล้างมือคอยกินแล้วเจ้ายังไม่ได้กินอยู่
Jag vet inte vad det smakar av dem.
อืม
Jag inte.
Om äta det jobbigt lite. คอยจะไปกระดูดตามนั่นนะ
Det var söt på något vis.
อืมดีนวัดก็ ตักบรอ มันมันมันอัน กินมันแห้ง ผักละผักซีลาวรุ่นนี้ บ่ให้เจ้าดอกจะลำบากในการแนมเบิ่งเจ้าเฮ็ด เอานี่ไป เอาเหล้าขาวรุ่นใหม่บ่ใส่อันใส่อัน เหล้าขาวใส่อันใส่ผักซีลาว แรมวอดก้าเมียดดินเลย
Ja.
นิด
Ja, jag har aldrig sett det förut. Jag tittade efter den där vanliga. Men den fanns inte. Hade ingen.
Fick jag se den där?
อืม jag ser. Förut jag ser inte. Jag ser bara Anderson som går. Som har köpa. เดี๋ยวคุณต้องการมัน ไปผ่านไปสิบนาทีก็ยังไม่ได้กินพี่น้อง ค่อยเอาหัวออกจากเจ้าดีกว่า เอาไว้ไม่ได้หรอกเจ้าก็จะขยันมาทำ
Och ät du också.
อ๋อ jag har ย่านแม่ว่าได้กินเจ้าก็เฮ็ดกินเจ้าของนะข่อยมันได้กินไปแล้วล่ะไผสิไว้ทอข่อยเรื่องกิน เจ้าน่ะยังบ่ได้จักคำอยู่ Vatten i kräftor det var gott, inte så salt.
Mm.
ว่าน้ำต้มมันน่ะดีอยุ่นบ่เค็มคันเค็มก็ก็ย่างนี้เลยบ่กินอยู่เลยอืมอันเขาแกะแล้วก็มีเด้พี่น้องแต่มันบ่แซ่บเนื้อมันบ่เนื้อมันบ่อันอวบคือจังสิมันสิเป็นเหี่ยวๆเนื้อมันซื้อเครื่องอบผลไม้อบแห้งมาแล้วมึงบัดนี้ก่อนมึงถ่ากินจากแม่แล้วมึงแม่บ่ไปแม่ก็ส่งไปให้ได้มันอบแห้งแล้วแม่บ่ซีเรียสกับค่าส่งแม่อยากให้กิน
Fan, har jag glömt ölen.
หืมเออเราคอนทำเจ้า
Ja, han är uppe.
อ๋อเออไปกุลกาได้ bra också.
Mm.
Ja, det är...
Har lite satt på.
Ja. Västeråsgurka heter det där.
Mm.
Det... Sen har han en sån här som är taggar på.
Aha.
Men jag tror inte de var någon vidare stor nu eller. Men därför han tog såna här.
อืม ความลำบากในการกินพี่น้องเอ้ยหุ่นหวยเจ้ากองเลย ชีวิต เอาย่างเข่า เอาระบอก
Han delar ju ut gurkor nu åt de som vill ha och lägga in.
จ้ะ วางไว้ก่อนสิ
Och han lägger inte in några. Det har ju Britt-Marie jämt gjort.
อ๋อฮะ
Nej, han tycker ingenting är roligt nu att hålla på med.
อืม
Nej.
คณะกว่าแอตไตเพื่อเอ็นเพอร์ชุน อืมกด ก็อยากกินแต่หมองมันยากๆเนี่ยนะเนาะ หาแนวซอยก่อนท่านผู้ชมที่แรกบอกเขาว่าฉันบ่ต้องการดอก ตอนนี้ฉันต้องการอย่างแรงแนวซอย ฉันคือสิ สิไปกินคันสิบ่เอานี่มา มันจะเต็มที่ เนื้อมันหวานแหม่ในนี่ ฟิน แล้วก็ เนื้อมันแน่นแน่นเลย อืม แซ่บมันกินยาก มา
Skål.
สโกนโอ้ ลูกตะดิน หอมผักชีลาว
Mm. Mm.
หืม ออร์แกนิก ออร์แกนิก
Akvavit.
กินลำบากแต่มันอร่อย มันต้องใช้เวลากินนะ จิ้มอันนี้เรา ข่อยขึ้นฮอดกินปลาแดกยังกินง่ายกว่าด้วยพี่น้องเอ้ย
Jag har ju nötknäppare, jag såg efter den.
อืม Stort innan. Nej, inga fara, det går bra, funkar bra. Sitt, sitt. Det är okej för mig. Sitt. สิไปหาแนวมาให้แม่บีบ แนวแคะ บ่ก็สิกินของข่อยบ่ต้องยากดอก เจ๊เอื้อยบ้าน เกินมึงสิแซ่บเด้อปลาแดกนั่นสวีเดนนั่นบ่ต้องซื้อมาฝากกูเด้อ เพิ่นถามมามึงสิกินข้าวกับหยัง โอ้เดือนนี้ก็สิไปเทศกาลกุ้งหัวโปกกับอันปลาแดกนั่นล่ะโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า กินกับมันฝรั่งต้มกับขนมปังบางๆบ่เศร้ามึงยังมาฝากกูเด้อกูถือกินกูก็สิตายพุ่นนะ Prata min syster fråga vad du ska äta. Jag sa kräftor och surströmming i månad. Hon sa det, kräftor okej, hon vill smak. Får inte henne surströmming, hon vill inte ha. Jävla äta med potatiskoka och tunna bröd. Äh, hon sa. <laughs> Luktar hela vägen. ปลาแดกบ้านกูว่าเหม็นละปลาแดกบ้านมึงเหม็นคักหน่อยกูเห็นแล้วว่าสักูกินบ่ลง
Har hon ätit sånt då?
Hon har smakat i Norway.
Jaha.
เพิ่นมานอร์เวย์แล้วเพิ่นได้ซิมนะ หมายเพิ่นว่าโอ้กูบ่ปลื้มนะ
Ja.
เบิ่งกูสิเป็นเจ้าหญิงปลาแดกก็แม่นอยู่ ยายเอื้อยนี่เราไปไสก็เราต้องมีปลาแดก อืมกูต้องมีแจ่วปลาแดกกูต้องมีน้ำปลาแดกติดโต ขนาดไปเวียดนามน้ำพกเนาะ มันฮอสมอกจ้ะโอ้ลูกตาสมฟาน
Ja.
Jag sa det luktar lika vi har i Thailand också. Hon sa nej jävla olika. มันก็เป็นคือปลาแดกบ้านเฮาแหละบ่บ่บ่อันนี้มันเหม็นแห้ง มันนี่ก็โทรมาหาน้องเพิ่นอยู่ขุนหาญ มาแม่คั่นบ้านเขียวไว้เศร้าแน่ นี่มาเว้า เจอกันใหม่ บ้านมึงเสร็จยามไหนล่ะ บ้านลูกอันเสร็จยามไหนจังบอกเด้อเจ้ ได้อยู่ดอกค่าตั๋วเครื่องบินไปน่ะกับเขาบ่ได้ซื้อหอบมาจากเจ้าน่ะฟรีเออกูสิเก็บเตรียมไว้มึงอีกมึงฟ้าวมาเอา ของแห้งมึงอยากได้มึงก็บอกเด้อกูสิส่งให้ บ่เอามาใหม่อยู่มันบ่ได้หมดโคน
Ja.
มีคนไทยเขารับหิวอยู่ ของจากสวีเดนไปไทยเนี่ยเขาไปกันทุกเดือน โดยซีเรียส เขาส่งให้พ่อ
Och smakar kräftor i Norge också.
อืม ฮะ I restaurang
Ja.
som de bokar turist
Mm.
เพิ่นมาด้วยได้ซิมอยู่บ่ได้ซิมเขามาทั่วเด้ ในร้านอาหารเขาเอามาให้ กิน
Det kunde hon väl äta.
อืม Men hon tycker om inte.
Kräftor?
Nej.
Nähä.
Surströmming.
Ja, men kräftorna.
Men det hon tycker om, men jobbigt.
Nej då.
Mm.
Hon nog skulle tycka om för det sånt där.
Hon tycker om, men hon tycker om ska det inte jobbigt.
Ja.
Gott, hon sa.
Ja, så är det ju.
อืม มันแสบอยู่ดอกก็ขี้ข้านนั่นแกะมันเนาะ เห็นเมียบนหวยกูสิไปหาเนี่ยไม่มึงแกะมัน งูแล้ววะนี่ หนีบแบ่งเครื่องเลยจ้า คนมักกินแบบแทะๆเนาะ ดีๆก็บ่อยากเลย อืม แม่น้อยว่าแม่น้อยติดประเดกละ แยกเลยติดก็แม่น้อย แต่กี้แล้วก็ติดอยู่หักบ่ปานนี้เท่าไม่แห้งคัก นั่งสละบ่ไปบ้านเลย นั่งกับคุณหารนั่งสิไปเฮ็ดกระท่อมน้อยอีกอะ อยู่หลังตลาด
För det har ju i Thailand, inte kräftor kanske, men sånt som är nästan lika, krabbor och...
แน่โอลิกนี่ก็
Ja, men det är inte... Det är ju såna här skaldjur det och
อืม
krabbor och kanske några andra. Och,
อืม
och så äter du ju, vad heter det, bläckfisk.
โอ้บ่ ได้
Det är ju inget vidare.
เพิ่นใหญ่ว่า บ่มักปลาหมึกมันเหนียวเค็ดหลาย
Bara, bara seg.
อืมเพิ่นว่ามันเหนียวบ่ละเสียด เหนียวอย่างเดียวว่าซั่นว่า มันเหนียวอย่างเดียวแล้วถ้าเอ้ยคนมักมันก็บ่คือกันเนาะซั่นก็ได้ผัวผู้เดียวกันนั่นตัว ตกดูๆตกหลายๆบ่เด้อฝนจ๋าฉันมีอุปกรณ์พร้อมแล้วว่าเด้ ฉันพร้อมที่จะลุยป่า พร้อมลุยป่าเพราะว่าช่วงนี้แม่น้อยยังไม่ได้เฮ็ดหยังนะคะ กรมแรงงานให้แม่น้อยหางานส่งอย่างเดียวยังบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง อยู่บ้านแล้วก็หางานอย่างเดียวแม่น้อยก็เลย พร้อมที่จะเข้าป่านะจ๊ะ ไม่
Smaka dill.
อ๋อ Smaka. Luktar det, luktar det också?
Ja, ja, ja.
อัน
Det känner inte jag heller.
Jag känner.
Ja, det smakar också dill.
อืม เพิ่นถามว่าในเหล้าน่ะมันมีอันมีผักชีลาวบ่มี หอมบ่หอม เพิ่นบ่สุได้กินหยังก็เจ้าสูบยาจนดังเจ้ามันบ่มีรสอีหยังแล้วเนาะเว้นแต่ข่อยสิคั่วบักพริกเดี๋ยวนี้แหละจะสิได้ด่าข่อยเดี๋ยวนี้ เบิดเฮือนนั่นอาหารทุกอย่างปลาแดกก็บ่ได้กิน ได้กินอย่างเดียวคือพริก มีเวลาเข้าป่าเต็มที่แต่ว่า แต่ว่าเดือนหน้ากรมแรงงานสิ จังสิบอกแม่น้อยว่าสิให้ไปเฮ็ดหยังบ่ถ้ามีแผนใหม่ๆขึ้นมาเขาก็สิบอกเฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือว่าไปอบรมเนาะ แต่ว่ามื้อเดือนนี้นั่นหางานอย่างเดียวก็ Det huvud.
Ja. Mm.
Men potatis försvann gott.
Ja. Ja, det är det. Jo, det är ju kanon det där man kan ta upp dem sådär.
อืม เอาหัวให้เราบีบน้ำกัน ห้าหูด
Ja, ta lite.
เบิดแล้วบัดสิได้บ่ต้องมาคั่วอีกสิได้เซ็ตมือเจ้าน่ะ แค่บ่ละหู
Ja.
Pepper แฮ่
Ja. Måste ha.
Ja, ta den. Jag kan hämta ner. Ta alla. ไปหมดรถแล้วค่อยไปมาใหม่
Ja.
ย่างดูหลายเขาก็สิเศร้าอยากเลย Många.
Nej.
En till.
Ja, ta en till. Jag tar fler sen om man behöver.
Kan jag äta kokt potatis imorgon, steka eller bara varm med kött, eller vad heter fätkött, steka med svamp imorgon, jag kan göra. Du bara varm potatis.
Bara varm.
Mm. Potatis bara varm imorgon.
Som, som koka.
Ja, jag kan göra, vi har köttfett i frysa. Morgon kan ta fram, steka lite med svamp och lite kryddor. Vi äter med. Eller jag kan göra köttbullar med <laughs> kantarell.
Ja.
Hemlaga. มื้ออื่นมันมีเห็ดที่แม่เก็บมาเมื่อวานเนาะ มีอันหมูบดอยู่ในตู้แช่เดี๋ยวเอาออกแล้วก็มื้ออื่นก็อุ่นตัวนี้แล้วเดี๋ยวแม่น้อยอาจจะเฮ็ดเป็นผัด <coughs> ผัดหมูบดกับเห็ดหรือบ่ซั้นก็สิเฮ็ดเป็นลูกชิ้นเห็ดใส่หมูบดลูกชิ้นฝรั่งเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนว่ามื้ออื่นสิขี้คร้านบ่
Jo, det här är... Vad heter det?
ให้เอาไปหมดก็บ่เอา มา ska äta. เบิ่งแม่น้อยกินพี่น้องโอ้ทอทั่วบ่ för dela. Ja, ta bort den.
Nej, man tar det svarta.
Ja, jag kan ta bort den. บ่ได้แกะออกให้ มันดำบ่กินอยู่เด้
Mm.
โชคดีค่ะ
Sockret.
เดี๋ยวคอยดูแลจัดไป
Nej, nej.
ออกให้ก็ลืมดึงออกให้ตัว
Ja, lite grann gör det. Jag vet inte varför det var så här. Det har inte varit förut idag.
อืมไปละพี่น้องอย่ารักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บแม่น้อยจะกินอันก้ามมันต่อค่ะ